สวัสดีค่ะ พบกับน้ำใจพระเครื่องนะคะ วันนี้เราพบกันใน อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ พบกันกับพระเครื่องสวยๆนะคะ ช่องน้ำใจพระเครื่องของเรานะคะ เราอยากบอกท่านผู้ชมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของพระช่องนี้จะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ท่าน ท่านใดที่อยู่สายท่านก็ มารับชมได้นะคะ เลือกชมเลือกเช่ากันได้ตามอัธยาศัยนะคะ แล้วแต่ศรัทธาของแต่ละบุคคลเลย เรายังเป็นกติกาเดิมนะคะ คือ สององค์นะคะ เราจะจัดส่งให้ฟรี สองรายการจัดส่งให้ฟรีทั้งระบบโอนแล้วก็เก็บปลายทาง แต่ถ้าหนึ่งองค์บวกค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องน้ำใจพระเครื่องหน่อย กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ รับชมได้ทันท่วงทีที่เราลงคลิปนะคะ ถ้าใดสนใจก็นะคะ ระบุหมายเลขระบุราคาชัดเจน เพราะว่าเราจะลงหลายราคานะคะ ระบุหมายเลขระบุราคาชัดเจนนะคะ ขอชมเพิ่มเติมได้อ่าแอดไลน์มาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ วาย ยู วาย ยู สามหกเก้าเจ็ดแปดเก้า นะคะ หรือจะโทรมาสอบถามจับจองพูดคุยกับเจ้าของพระก็ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หก สี่ หก อ่าวันนี้เราจะเริ่มกันด้วย รายการละ สองร้อย บาทนะคะ อ่าองค์ละ สองร้อย สามองค์ ห้าร้อย นะคะ เริ่มรายการที่หนึ่งเลย อ่ารายการที่หนึ่งจะเป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ หลังยันกรสตินะคะ เนื้อดินค่ะ หลวงพ่อกวยค่ะ หลังยันกรสตินะคะ สองร้อย บาทค่ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองจะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงหลังสิงห์นะคะ สวยๆเลยนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ หลังสิงห์ค่ะ สองร้อย บาทค่ะ สมเด็จเนื้อผงนะคะ หลังสิงห์ สองร้อย บาทค่ะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นพระสมเด็จหลังรูปถ่ายนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ สองร้อย บาทค่ะ สมเด็จหลังรูปถ่ายของพ่อ หลวงพ่อกวยนะคะ สองร้อย บาทค่ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นพระสมเด็จหลังยันนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ เป็นยันตุ๊กตานะคะ สองร้อย บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าจะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ เนื้อผงพุทธคุณนะคะ ใส่ตลับพร้อมใช้เลย หลวงพ่อกวยค่ะ เนื้อผงพุทธคุณนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นพระสมเด็จแบกม่านพิมพ์ต้อนะคะ ปีสองห้าหนึ่งห้า หลวงพ่อกวยค่ะ ด้านหลังปิดนะคะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นพระสมเด็จแบกม่านนะคะ หลังยันยุคต้นค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นพระสมเด็จปกโพย้อยนะคะ เนื้อผงน้ำมัน หลวงพ่อกวยค่ะ
อ๋อ
ปกโพย้อยนะคะ
ยังอยู่เลย
เนื้อผงน้ำมันค่ะ หลวงพ่อกวยค่ะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นแม่นางกวักหลังยันยุคต้นนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ
น่าจะเกิดเหตุที่ต้นต้นแบบคดีถึงเทวราช
หลังยันยุคต้นนะคะ
ก่อน
หลวงพ่อกวยค่ะ
นี้ยังไม่มีเลย
สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ เป็นพระขุนแผนกุมารทองหลังยันนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระนางพญาหลังติดผ้าจีวรนะคะ หลวง อ่า สวยๆเลย ของหลวงพ่อกวยค่ะ พระนางพญานะคะ หลังติดผ้าจีวรค่ะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระลีลาค่ะ หลังจานยันสวยๆเลย พระลีลานะคะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามเป็นพระสมเด็จหลังรอยพระบาทนะคะ หลวงพ่อกวยร่วมปลุกเสกปีสองห้าหนึ่งห้าวัดพระพุทธบาทสระบุรีค่ะ หลังเป็นรอยพระบาทนะคะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่เป็นพระชัยวัฒน์พิมพ์เล็กนะคะบัวชั้นเดียวเก่าๆนะคะอันนี้ไม่ทราบที่เหมือนกัน ขยายให้ดู เป็นพระชัยวัฒน์นะคะพิมพ์เล็ก ไม่ทราบที่เหมือนกัน สองร้อยบาทค่ะพระชัยวัฒน์นะคะ สิบสี่รายการ ที่ ชมไปแล้วนะคะเป็นรายการละสองร้อยบาทนะคะองค์ละสองร้อย สามองค์ห้าร้อยนะคะต่อไป เป็น รายการละสามร้อยบาทนะคะองค์ละสามร้อย สี่องค์หนึ่งพันนะคะเดี๋ยวเราเริ่ม รายการที่หนึ่งกันเลย รายการที่หนึ่งนะคะเป็นพระสมเด็จ หลังยันห้าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ทิมค่ะ หลังยันห้าค่ะหลวงปู่ทิมนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สองค่ะเป็นพระสมเด็จ ปกโพ พระพุทธเจ้าในวิหารหลังยันนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะองค์นี้ สามร้อยบาทค่ะ หลังยันนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่สาม อ่าเป็นพระสัน นั่งข้างเม็ดเนื้อดินยุคต้นนะคะหลวงพ่อกวยค่ะ เป็นพระยุคต้นๆของท่านนะคะ พระสันนั่งข้างเม็ด ยุคต้นหลวงพ่อกวยค่ะสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ เป็นพระสันนั่งข้างเม็ดสวยๆนะคะองค์นี้หลวงพ่อกวยค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ห้าค่ะเป็นพระสันนั่งหูขีดนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ พระสันนั่งหูขีดของหลวงพ่อกวยนะคะสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่หกนะคะเป็นพระ อ่ารายการที่หกเป็นพระศิวลีเนื้อดินหลังยันนะคะยุคต้นหลวงพ่อกวยค่ะ หลังยันยุคต้นนะคะของหลวงพ่อกวยค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ อ่ารายการที่เจ็ดเป็นพระซุ้มไข่ปลานะคะฐานบัวสองชั้น หลวงพ่อกวยค่ะ พระซุ้มไข่ปลานะคะ ฐานบัวสองชั้น สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่แปดค่ะ เป็นเตารีดนะคะ เนื้อผงหลวงปู่ทวดนะคะ ออกวัดปราสาทนะคะ ปีศูนย์หก หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อผงค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่เก้าค่ะ อ่า เป็นงาแกะแม่นางกวักนะคะ หลวงพ่อเดิมค่ะ สวยมากเลยนะคะ จัดเลยนะคะ ใครสายหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นงาแกะแม่นางกวักค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ อ่า รายการที่สิบเป็นเหรียญหล่อพระพุทธสองหน้าเก่าๆนะคะ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาสุพรรณบุรีค่ะ อ่า เหรียญหล่อพระพุทธสองหน้านะคะ เป็นเหรียญสองหน้าค่ะ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะ สุพรรณบุรี สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดนะคะ อ่า เป็นพระชัยวัฒน์พิมพ์เล็กนะคะ รุ่นสร้างเขื่อนหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ องค์เล็กๆนะคะ ก้นอุดชันโลงค่ะ อ่า เป็นพระชัยวัฒน์พิมพ์เล็กนะคะ ก้นอุดชันโลงนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสอง อ่า รายการที่สิบสองจะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะ พิมพ์ชลูดปิดทองลงชาติแดงเก่าๆนะคะ อันนี้ขององค์นี้เป็นของหลวงปู่บุญนะคะ วัดกลางบางแก้วค่ะ สวยๆเลยนะคะ ลงชาติแดงนะคะ ปิดทองลงชาติแดง หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ พระชัยวัฒน์นะคะ พิมพ์ชลูด สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสาม เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อโบราณหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะคะ ใต้ฐานตอกโค้ดเลขสามนะครับ สวยเดิมเลย หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ รูปหล่อโบราณค่ะ ใต้ฐานตอกโค้ดเลขสามนะคะ สวยเดิมๆเลย สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการ รายการละสี่ร้อยนะคะ เป็นรายการละสี่ร้อยนะคะ เริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะคะ รายการละสี่ร้อยนะคะ มีอยู่ เก้ารายการนะคะ วันนี้มีอยู่เก้าองค์ รายการที่หนึ่งค่ะ รายการที่หนึ่งจะเป็นพระพุทธนะคะ ลงทอง หลวงปู่ทิมนะคะ ออกวัดไร่วารีนะคะ หลังยันห้าค่ะ หลวงปู่ทิมนะคะ ออกวัดไร่วารี หลังยันห้าค่ะ อันนี้เป็นยันนะคะ ยันห้าสวย พระพุทธลงทองนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ เป็นพระสมเด็จเกศยาวนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศยาว เนื้อว่านผสมทรายเสกนะคะ ผสมผงพุทธคุณ อ่า และแร่อุกกาบาตนะคะ หลวงพ่อกวยสร้างน้อยนะคะ อ่า พระรุ่นนี้ เป็นพระยุคต้นของท่านเลยนะคะ พระสมเด็จเกศยาวนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จแบกม่าน เนื้อดินค่ะ พิมพ์สมาธิ อัน อันนี้เป็น อ่า พระสมเด็จแบกม่านเนื้อดินนะคะ อ่า ใส่ตลับนะคะ อันนี้ไม่ใช่พิมพ์สมาธินะคะ อีกองค์หนึ่งขอโทษทีนะคะ อันนี้พร้อมใช้เลย ใส่ตลับมาพร้อมใช้สวยๆนะคะ องค์นี้ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาองค์นี้ค่ะ พิมพ์สมาธิ <laughs> พระสมเด็จแบกม่านเนื้อดินพิมพ์สมาธิสวยๆนะคะ องค์นี้ เป็นพิมพ์สมาธิหลวงพ่อกวยค่ะ เนื้อสวยมากเลย สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านข้างเม็ดนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ อันนี้มากรอบ อ่า ใส่กรอบสีน้ำเงินนะคะ สวยๆนะคะ เนื้อสวยมาก อ่า แหวกม่านข้างเม็ดนะคะ หลวงพ่อกวย สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่หกนะคะ เป็น อ่า พระขุนแผนแข้งหมอนหลวงพ่อกวยค่ะ เป็นขุนแผนแข้งหมอนนะคะ อ่า องค์พระเป็นเนื้อสีดำๆนะคะ เป็นเนื้อดินดำ ขุนแผนแข้งหมอนค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่แปดค่ะ เอ้ย รายการที่เจ็ดอ่ะ แอดมินทักเบอร์ไปใหญ่แล้ว รายการที่เจ็ดเป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ ฐานบัวสองชั้น หลังประดุกสองตัวนะคะ องค์นี้ หลวงพ่อกวยนะคะ อ่า องค์นี้จะออกที่วัดหนองอีดุกนะคะ นี่หลังเป็นปลาดุกสองตัวค่ะ สวยๆ ใส่ตลับมาพร้อมใช้เลย ตลับสวยมากด้วย <laughs> สมเด็จปกโพนะคะ ฐานบัวสองชั้น ออกวัดหนองอีดุกค่ะ หลวงพ่อกวย สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่แปดนะคะ อ่า เป็นหลวงพ่อปานขี่หนุมานนะคะ เนื้อดินจัดๆเลย สวยเดิมๆเลยนะคะ สวยเดิมเลย หลวงพ่อปานนะคะ ขี่หนุมานค่ะ อ่า อัดกรอบพลาสติกมานะคะ อันนี้พร้อมใช้เหมือนกัน หลวงพ่อปานขี่หนุมานนะคะ เนื้อดิน สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ อ่า รายการที่เก้า รายการที่เก้าเป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้า หลวงพ่อคูณนะคะ องค์นี้หลวงพ่อคูณค่ะ ใครสายหลวงพ่อคูณจัดเลยนะคะ สวยๆอย่างนี้นะคะ เหรียญรุ่นสร้างบารมีนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้า สองพันห้าร้อยสิบเก้านะคะ วัดบ้านไร่นะคะ โคราช นครราชสีมา เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รุ่นสร้างบารมี สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไป อ่า เป็นรายการพิเศษนะคะ รายการพิเศษ ห้าร้อยบาทนะคะ อ่า เริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ อ่า รายการที่หนึ่งจะเป็นพระสมเด็จเกศชโยนะคะ พระสมเด็จเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ อกตันนิยมสวยๆเลยนะคะ อกตันนะคะ พระสมเด็จเกศชโยเจ็ดชั้นนิยม ห้าร้อยบาทค่ะ สมเด็จเกศชโยนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่สองนะคะ อ่า รายการที่สองจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์หูใบสีแขนกลมนะคะ หลวงปู่ภูค่ะ องค์นี้ วัดอินนะคะ หลวงปู่ภูค่ะ สมเด็จ พิมพ์หูใบสีนะคะ สวยมากเลยอ่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ พระสมเด็จพิมพ์หูใบสีแขนกลมนะคะ หลวงปู่ภู ต่อไปรายการที่สามค่ะ อ่า รายการที่สาม จะเป็นพระสมเด็จปกโพฐานผ้าทิพย์เนื้อดินนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ อันนี้เป็นกรอบสีน้ำตาลนะคะ ฐานผ้าทิพย์นะคะ หลวงพ่อกวยห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นพระพุทธเจ้าในวิหารพิมพ์เล็กนะคะ ปีสองพันห้าร้อยนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ อันนี้มีหน้ามีตาเลยนะคะ สวยๆนะคะ มาพร้อมกรอบสวยๆเลย พระพุทธเจ้าในวิหารนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ห้านะคะ อ่า รายการที่ห้าเป็นพระร่วงยืนเปิดโลกเนื้อดินนะคะ หลังยันนะคะ องค์นี้ หลังยันยุคต้นของหลวงพ่อกวยค่ะ มาพร้อมกรอบเลยนะคะ เป็นพระร่วงนะคะ พระร่วงยืนเปิดโลกเนื้อดินหลวงพ่อกวยค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่หกนะคะ รายการสุดท้ายของ อี พี นี้เลยนะคะ รายการที่หก อ่า เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลังแบบพิมพ์ใหญ่สวยๆนะคะ ของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะ องค์นี้สวยจริงนะคะ มาใส่ตลับมาใส่กรอบพลาสติก อัดกรอบพลาสติกเรียบร้อยพร้อมใช้นะคะ หลังแบบ พระปิดตาหลังแบบพิมพ์ใหญ่นะคะ ของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ท่านใดชมแล้วสนใจศรัทธาองค์ไหนนะคะ จะทักมาขอชมเพิ่มเติมกันได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้เลยนะคะ วาย ยู วาย ยู สามหกเก้าเจ็ดแปดเก้า นะคะ หรือจะโทรมาสอบถามพูดคุยจับจองกับเจ้าของพระก็ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หก สี่ หก นะคะ สำหรับ อี พี นี้ผิดพลาดพลั้งไป แอดมินขออภัยด้วยนะคะ เราจะพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ